สำหรับใครที่เบื่อหน้าตา Google Chrome แบบเดิมๆ ที่ค้นหาตอนเริ่มต้นแล้วเนี่ย วันนี้นะครับผมมี Chrome Extension ดีๆ นะครับที่มาแนะนำนะครับที่จะทำให้ Google Chrome หรือ Browser ที่ใช้ Chrome Engine นะครับทุกตัวอย่างเช่น Microsoft Edge หรือ Brave Browser เองก็ตามเนี่ยนะให้เป็น ธีมเท่ๆนะครับเลยนะครับแบบนี้นะครับ นะครับธีมจะดูเท่ๆจะดูแบบโอ้โห modern มากนะครับใครอยากได้แบบนี้นะครับรอติดตามในคลิปนี้ได้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Airwavy นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ Chrome Extension ดีๆนะครับที่ชื่อว่า Night Tab นั่นเองนะครับพิมพ์ไปนะครับ Night Tab นะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าแรกแบบนี้เลยกดเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็ตรวจสอบ browser ของคุณก่อนนะครับว่ารองรับหรือไม่ถ้ารองรับนะครับปุ่มก็จะเป็นฟ้าๆแบบนี้แล้วก็สามารถกดได้นั่นเองนะครับก็จะสังเกต overview ของเขานะครับว่าโอ้จะเป็นแบบโอ้โหสวยสุดยอดแบบนี้เลยนะครับนะครับแต่ละอันก็สามารถ customize หรือว่าปรับเปลี่ยนได้ตามนี้ได้เลยนะครับหรือจะเป็นฉบับของเราก็ได้นะไม่ fix เลยนะครับไม่เสียเงินสักบาทนะครับโอเคเราก็สามารถกด add to base นะครับถ้าเป็น Chrome ก็ install on Chrome อะไรประมาณนั้นกด add extension ไปนะครับโอเคนะครับจากนั้นนะครับก็ลองกดแท็บใหม่ดูนะครับนะครับก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับใครมีถามอะไรก่อนนะครับก็กด keep it นะครับมันจะดีถามว่าเอ้ยให้ใช้ของเดิมหรือไม่ก็กดใช้อันนี้ไปนะครับโอเคนะครับจากนั้นนะครับก็จะมีวันและเวลาเพิ่มเข้ามานะครับนะครับที่จะดู cool หรือดูเจ๋งกว่าเดิมแล้วนะครับและอันนี้นะครับก็จะเป็นแท็บค้นหานะครับแล้วก็สามารถค้นหา bookmark ต่างๆได้อย่างเช่นผมจะค้นหา Reddit นะครับ Reddit ผมก็ค้นหาได้นะครับจะขึ้นมา Reddit Netflix ผมก็กดเข้าไป Netflix ได้หรือแม้กระทั่งนะครับมันไม่มีในนี้แล้วผมสามารถกด enter ปุ๊บแล้วก็สามารถค้นหาไปที่ Google Chrome ของเราได้นั่นเองนะครับนะครับสุดเจ๋งเลยใช่ไหมล่ะนะครับและอันนี้นะครับแท็บต่อไปนะครับก็คือ edit กับ add นะครับ edit นะครับก็จะเป็นการแก้ไขพวกชื่อต่างๆนะครับอย่างเช่นชื่อกลุ่มชื่อ หมวดหมู่อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมไม่พอใจ Good Stuff นะครับผมจะเอาชื่อ subscribe airwavy นะครับผมก็เปลี่ยนได้นะครับกด save ไปหรือจะเปลี่ยนชื่อจากเจ้าตัวNetflix นะครับเป็นmovie แล้วกันนะครับ ถ้าใครเสร็จภารกิจอะไรแล้วก็กด edit อีกทีนะครับเพื่อ save นั่นเองนะครับส่วน add นะครับ add ก็คือเป็นการเพิ่มกลุ่มใหม่หรือว่า bookmark ใหม่นั่นเองนะครับ bookmark อันนี้ผมจะเอา save ใน dev site ด้วยกันนะครับ position เป็น position ที่3 position แรกเลยก็ได้เห็นนะครับโอเคนะครับอันนี้เป็นไอคอนนะครับไอคอนเนี่ยมันจะใช้ของ Font Awesome นะครับนะครับ Font Awesome คืออะไร ใครใช้เว็บก็จะรู้ดีใครเป็น web developer ก็จะรู้ดีว่า Font Awesome นะครับก็จะเป็นแหล่งรวมไอคอนนะครับที่เป็นโอ้โหเพียบมาอันตไทยเลยไอคอนนี่มีเป็นพันล้านอันนะครับโอ้โหเยอะมากแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าอันนี้มันเหมือนมีการติดตั้งมาให้แล้วแหละนะเราก็สามารถเลือกได้นะครับผมเอาเป็นรูป Apple แล้วกันนะครับรูป Apple เขาไม่ได้จ่ายนะก็เป็น Apple เว็บไซต์ โอเคนะครับ แล้วก็ direct ไปที่ Apple Website https://apple.com นะครับ โอเคทำได้เหมือนกัน แล้วก็นี่ครับก็จะเพิ่มในนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่เว็บ Apple ได้นั่นเองนะครับ ต่อไป Color กับ Asset Color นะครับ ก็จะเหมือนเป็นสี background สีด้านหลังเนี่ยนะ เนี่ยสีประมาณตรงเนี้ยนะ แล้วก็สีพวกธีมรองนะ ผมจะเป็นสีแดง แบบนี้นะครับ มันก็จะลองๆประมาณนี้ ผมจะเป็นสีเขียวนะครับ แบบนี้ผมก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้ก็ทำได้นะครับ โอเคนะครับ ส่วน asset asset ก็เหมือนเป็นส่วนหลักนะครับ ส่วนที่เด่นๆ อย่างเช่นพวกไอตัวเนี้ยตัวทับๆเนี่ย พวกไอคอนเนี่ยนะ สีแบบเนี้ยนะ ผมก็สามารถปรับได้นะครับ ผมเป็นสีเขียวนะครับทำได้เหมือนกันนะครับ โอ้โห ดูเท่มากนะ สีม่วงนะครับทำได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมว่าสีเขียวเข้าสุดละ นะครับก็จะดู cool ๆแบบนี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปรูปฟันเฟืองครับ กดไปปุ๊บท่านผู้ชมก็จะหงายหลังนะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเยอะเห็นเยอะๆแบบนี้นะครับ มันตั้งง่ายมาก แล้วก็สามารถตกแต่งได้อย่างครอบคลุม ใครมีจินตนาการล้ำเลิศก็สามารถแต่งนู่นแต่งนี่ได้เลยนะครับ มันจะมีอะไรให้ตั้งให้เยอะมากนะครับอย่างตั้งแต่ layout จนถึง night tab นะครับ ก็จะเป็นการตั้งพวกขนาดของ object นะครับว่าจะเอาขนาดใหญ่เท่าไหร่นะครับ และอีกอย่างนะครับ เราสามารถกด coffee นะครับ แล้วก็สามารถกด buy me a coffee เพื่อ donate เขาได้ด้วยนะครับ สนับสนุนค่าข้าวเขานะครับ กด support ไปสัก20 ปอนด์นะครับ แล้วก็เฮ้ย ทุยไม่ใช่ครับ เราไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นถึง 20 ปอนด์นะครับ โอเค เข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับเจ้าตัว setting เนี่ยนะ มันก็จะสามารถปรับพวกขนาดของ object ปรับพวกขนาดของ bookmark group หรือว่าส่วนของต่างๆนะครับ โอเคนะผมจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนนี้คือส่วนของ header นะครับ เป็นส่วนหัวนะครับ ส่วนที่ครอบคลุมอยู่เนี่ยนะ ส่วนตั้งแต่ไอ้เจ้าตัวฟันเฟืองถึงไอ้ตรงเนี้ยนะ ส่วนของbookmark ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ลงไปครับนะครับ แล้วก็สามารถปรับได้ เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับ layout นะครับ อันนี้คือไซส์ปรับได้เหมือนกันนะครับ ใหญ่เล็กใหญ่เล็กเชิญเลย area นี่คือความยาวนะครับ จะยาวเท่าไหร่ล่ะ ผมยาวประมาณ ครึ่งๆแล้วกันนะครับ alignment นะครับ จะจัดไว้ตรงไหน ซ้ายขวาหน้าหลังทำได้หมดนะครับ ผมจะเอาไว้ตรงกลางแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ align horizontal กับvertical นะครับ horizontal ก็จะเป็นประมาณrow side by side นะครับ row ก็เป็นแถวแถวแถวอะไรประมาณนั้น vertical ก็จะเป็น column นะครับ column column ผมจะเป็น vertical นะครับ อันนี้คือ header then bookmark อันนี้แล้วก็ bookmark then header นะครับ header ผมบอกไปแล้วนะครับ ก็คือส่วนของเวลานะครับ then bookmark มันก็จะอยู่เป็นค่า default ของมันอยู่แล้วนะครับ ส่วน bookmark then header นะครับ มันก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ซึ่งใครชอบแบบไหนก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ padding padding นะครับ ใครเรียนเว็บก็จะรู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ padding ก็จะเหมือนขนาดข้างในนะครับนะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะเผื่อมีความเข้าใจมากขึ้น แบบนี้นะครับก็สามารถปรับได้นะครับว่าจะเอาขนาดอะไรเท่าไหร่นะครับผมจะเอา 7 แล้วกันสวยดี Gutter นี่คือระยะห่างระหว่างกันนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวเนี้ยนะระยะห่างว่าต่างตรงนี้นะครับ อันนี้มันยังเซตมาเป็น 2 อยู่แล้วก็สามารถปรับได้นะครับ จะให้ห่างเท่าไหร่นะครับนะผมเอาเป็น 6 นะครับเพจนะครับสามารถ set title ได้ด้วยนะ ว่าอย่างเช่น Hi Airwavy นะครับ สังเกตมุมนี้สินะครับ มันก็จะเป็นคำว่า Hi Airwavy เรียบร้อยแล้วนะครับscroll part end นะครับ ไอ้ข้างล่างมันก็จะบวมๆใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดไป นะครับ เพื่อไม่ให้ให้มันประหยัดพื้นที่นะครับ ให้มีข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ เราก็สามารถปรับ scroll bar ได้ ผมปรับเป็น hidden เพื่อให้มันไม่มีนะครับ โอเคนะครับ หมดสำหรับ layout แล้วต่อไป header ครับ header ก็จะมีปรับอะไรให้บานตะไทยเพียบเลยนะครับ area นะครับ ปรับได้ครับ จะให้ยาวสั้นเท่าไหร่นะครับ ผมจะเอาสั้นประมาณ 77 นะครับ โอเคนะครับ เป็น match book area ได้นะครับนะครับ อันนี้เป็นให้มัน balance กันนะครับ ผมจะเอาเป็น 75 แล้วกัน โอเค alignment ชิดซ้ายชิดขวาชิดหน้าชิดหลังได้นะครับ ถ้าปรับเป็น 100 แล้วจะไม่เห็นผลนะ ผมจะเอาปรับเป็นตรงกลางนะครับ โอเคนะครับส่วนของ vertical item ถูกแล้วนะครับก็สามารถปรับเป็น baseline หรือว่าปรับเป็น center ได้นะครับ baseline ก็จะเป็นอยู่ที่ base center ก็ตรงกลางนะครับ item horizontal นะครับ อันนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ ว่าจะให้ item อยู่ตรงไหนนะครับ ผมจะให้ item มันอยู่ตรงกลางนะครับ order อันนี้ก็จะเป็นยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ greeting นะครับ เห็นไหมมันตรงกันไหมถูกไหมเออนะครับ greeting สามารถกดโชว์ได้นะครับ แล้วก็สามารถ ตั้ง nickname ของเราได้ อย่างเช่น เฮ้ยสวัสดี airwavy นะครับ Good afternoon airwavy นี่ afternoon ถูกไหมเนี่ย เที่ยงแล้วเนี่ย afternoon แล้วนะครับ good afternoon airwavy นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ปรับให้มันใหญ่เล็กก็ได้นะ เออ นะครับทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถจัดเรียงได้ อย่างเช่นผมอยากให้มันอยู่หลังเวลานะครับ มันก็จะเวลาก็จะนำหน้า good afternoon ก็จะอยู่หลังแล้วนั่นเองนะครับ ก็สามารถเลื่อนปรับโดยการกดเลื่อนแบบนี้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลูกศรนั่นเองนะครับ กดบวกกดเพิ่มได้นะครับ อันนี้เราไม่เจาะลึกมากนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป นะครับ classical word อันนี้ก็จะใช้กับเวลาอย่างเช่น is 12 อะไรพวกนี้นะครับ ใช้กับเวลาเราไม่เจาะลึกลึกกันนะ นะครับ clock ปรับได้ อย่างเช่นจะปรับเป็น word เลยก็ได้นะครับ 12 ก็เป็น 19 แล้วพวกนี้นะ ใครชอบแบบไหนแบบนั้นครับ show second นะครับ โชว์เป็นวินาทีพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโชว์ separator นะครับ ก็จะเป็นจุดในการคั่นตรงกลางแหละนะ 12.19 นะครับ ผมจะให้เป็นค่า default ของมันเลยนะครับ แล้วก็ปรับไซส์ให้ใหญ่ๆ ให้เด่นๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ font new line ได้นะครับ แต่ไม่เอาไม่สวย โอเคครับ date ก็ปรับได้เป็น add number add เป็น add word ทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะเลื่อนมันผ่านเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือ slash ถูกไหมครับ slash ก็คือจะตรงนี้นะ แล้วสามารถปรับขีด dash เนี่ยนะ เออ นะครับ ก็จะเป็น dash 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 แบบนี้แล้วนะครับ มันจะขึ้นบรรทัดใหม่ด้วยนะ โอเคนะครับ Search นะครับ ผมจะเอาขนาดผมจะปรับ opacity ให้0นะครับ ก็คือกรอบไม่ต้องมีนะครับ ให้มันเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าผมจะเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ Focus on load refresh นะครับ ลอง refresh ดูสิปุ๊บมันก็จะ go focus มาที่นี่แล้วก็สามารถพิมพ์ค้นหาได้ กด enter เพื่อค้นหาไปใน Google ได้อะไรประมาณนั้นนะครับSearch Engine เป็น Google เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ Edit Add อันนี้เป็นส่วนของปุ่มแล้ว อันนี้เราไม่เจาะลึกมากนะครับ จะเป็น Size Opacity ปกติอะไรนะเราไม่เจาะลึกนะครับ border นะครับ อันนี้ก็คือขอบนะครับ จะเอาขอบข้างบนยาวเท่าไหร่ ขอบข้างล่างยาวเท่าไหร่กั้นได้นะครับ 7 7 ดีกว่าได้ดูbalance กันนะครับอันนี้คือ sticky กับ inline sticky ผมไม่แนะนำให้ปรับนะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้นะ เออ มันจะติดนะครับ ผมจะเป็น inline ดีกว่า background color ปรับได้ครับ ก็จะเป็นสีดำสีขาวทำได้หมดนะครับ แต่นี้ไม่น่าเห็นผลนะครับ ต้องเป็นปรับอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ต่อไป bookmark นะครับ ก็ปรับได้พวกขนาดของ bookmark เราจะให้layout มันเท่าไหร่นะครับ horizontal ชิดซ้ายชิดขวาทำได้หมดนะครับ อันนี้ไอคอนแบบright to left left to right นะครับ right to left ก็จะเรียงมาจากตรงนี้ เรียงมาจากตรงนี้นะครับ left to right ก็เรียงจากซ้ายไปขวานะครับ นะครับ ก็สามารถปรับได้ general พวกนี้นะครับ ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อให้คลิปนี้กระชับ